โอ้ยเป็นหวัดด้วยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่นีทุกคน เตี๋ยวไก่ <coughs> ซื้อมาเมื่อเช้า แม่นีรู้สึกเจ็บคอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคน อืม เพื่อนกันทุกคน ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ อร่อยมาก รู้สึกอ้วน ทุกคน อ้วน เดี๋ยวให้ดู อ้วนไหม อ้วน อ้วนมากเลยทุกคน ไม่ไหวเลย <coughs> ต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ ไม่เนี่ย <coughs> ไม่น้ำมูกไหลไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจน้ำมูกไหล ใช้ได้อยู่ทุกคน บรรดาก๋วยเตี๋ยวแม่กินแม่นีกินได้ทุกอย่าง <coughs> ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนเป็นเส้นๆอ่ะกินได้ ต่อไปจะเลิกกินละ อร่อยเกิน นะทุกคน นอนสะท้อนทุกคน อืม อย่าพูดเลยทุกคนปวดฟัน เป็นทุกอย่าง นะทุกคน เป็นทุกอย่างเลยตัว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะทุกคนนะ สุดยอดเลยทุกคน อร่อยมาก ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ก๋วยเตี๋ยว อิ่มแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกแรงผลักดัน ขอบคุณทุกคนที่ support บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า